อ่า
นี่อีกหนึ่งงานจะชวนคุณผู้ชมไปโดยเฉพาะเรื่องของใครก็ตามที่อยากทำประกันภัย
นี่ฉันบอกเลยฮะให้รีบไปงานนี้นะคะสิ้นปีจะได้ลดภาษีได้ด้วยค่ะ
อืม
อ
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะเดี๋ยวปลายปีโอดโอยนะคะเจอภาษีเยอะ
๋อ ใช่คือประกันภัยนี่ก็เป็นส่วนที่มีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและก็สังคมไทยนะเป็นการระดมเงินออมการลงทุนการพัฒนาตลาดทุนและหลักประกันมั่นคงแก่ประชาชนนะเอาไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันครับ
คปภ.ชวนร่วมงานสัปดาห์ประกันภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งานเดียวที่ครบเครื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับประกันภัย ทั้งความรู้แบบครบวงจร เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆ สาระบันเทิงเต็มอิ่มกับเหล่าศิลปินดารา และของขวัญของรางวัลมากมาย กับงานสัปดาห์ประกันภัย ที่นำท่านจากปัจจุบันสู่อนาคต แห่งโลกดิจิทัลด้านการประกันภัย ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ประมาณสัปดาห์หน้านะฮะคุณผู้ชม ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยายนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เดินทางสะดวกเจ๊
เออรถไฟ
รถไฟฟ้าใต้ดินไปฟึบถึงเลยนะคะสอบถามข้อมูลก็ได้นะคะว่าในนั้นมีบูธอะไรยังไงมีแพ็กเกจอะไรน่าสนใจได้บ้างที่ หนึ่งหนึ่งแปดหก หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ
เนี่ยไปดูคู่หวานให้อิจฉาอีกนิด